สวัสดีครับมาพบกับเราช่องพังทองเงินช้างไทยอีกแล้วครับกับครอบครัวของ น้องทองเงินนะครับวันนี้ครับนี่มาดูน้องทองเงินครับ เล่นกับน้องอันดานะครับแล้วก็มี น้องลักกี้ด้วยนะครับนี่ครับน้องลักกี้ครับ นี่ทองเงินมาเล่นกับน้องครับมาเล่นกับน้องครับ น้องทองเงินของเรานะครับ มาเล่นอะไรกับน้องนะครับ นี่ครับ เล่นการตามภาษาครับป้ากับหลานนะครับ แต่หลานจะมี คนรักเยอะครับนู่นไปเล่นกับ ป้าลักกี้อีกแล้วเดี๋ยวมาเล่นกับป้าทองเงินอีกแล้วครับ ไปไปมาๆนะครับเพราะว่า
ลุมบรรดาโดนลุม
น้องอันดานะครับมีแต่คนรักครับคนชอบครับ นะครับโดนลุมแล้ว นี่น้องทองเงินก็นิ่งเลยครับอยู่กับน้องอันดานะครับ
เจ๊ตุ๊กเปิดจังเส้น
หมดแล้วใจเบิดแล้ว
แต่เปิดเส้นเมื่อกี้ก็ได้
เส้นอีกแล้ว เอาไปสแกนเลย
อย่ามาโทษว่า
ดูน้องอันดาทำอะไรครับ ป้าทองเงินนะครับ ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ยัง ข้ามรุ่นนะครับน้องอันดาครับข้ามรุ่นเลยครับ นั่นนั่นทองเงินจะทำอะไรครับ มาดู ความรักของ น้องครับกับป้าป้าครับ น้องทองเงินกับลักกี้ครับจะรักน้องอันดามากๆครับสองเชือกนี้ครับ ว่าน้องอันดาไปไหนครับนู่นเดินตามแล้วนะครับ นี่ครับ นิ่งเลยครับน้องทองเงินครับ เล่นกับหลานๆครับมันไปไหนเลยครับ น้องลักกี้ก็นิ่งเหมือนกันครับมันกระดุกกระดิกเลยครับแต่ว่าได้อยู่กับน้องอันดานะครับ ไปหา จะให้น้องอันดานะครับหยิบนู่นหยิบนี่ครับจับนู่นจับนี่เลยครับ เออเงิน ไปแล้วครับน้องอันดาหนีไปแล้ว น้องทองเงินก็จะดิ้นไปหาแล้ว เรียกมาแล้ว เรียกหลานมาหาแล้วครับ เล่นใหญ่เลยครับน้องดูครับ ป้ากับหลานก็ถูกันครับ ความรักครับ นี่ก็ถูอยู่ฝั่งนู้นครับนี่น้องอันดาก็ถูอยู่ฝั่งนี้ครับถูเสาครับ ทำอะไรทำอะไรทองเงินทำอะไรป้า ป้าจะไปดึงไม้เขาลง
มาอยู่ข้างล่างเรียกมันเล่าให้
สาม สาม สองป้ากับหนึ่งหลานครับเล่นกันครับ ทองเงินโอลักกี้วันนี้จะแดงหน่อยนะครับเพราะความไม่ได้ ถูออก เพราะว่า ทองเงินทำอะไรนะครับนี่ น้องอันดาเดินแล้วครับทองเงินก็ เดินตามนะครับ นี่ครับความรัก ของป้ากับหลานนะครับเขาทำอะไรกันครับ ไปแล้วครับน้องอันดาเริ่ม ดา แทงแล้วครับจะข้ามรุ่นแล้วครับน้องอันดาครับ ทองเงินจะข้ามไปหาแล้วครับ ข้ามไปแล้วครับข้ามไปหาน้องอันดาแล้วครับ น้องอันดาแทงเลยครับดิชดิชข้ามมาเออข้ามมาเออแทงแล้ว ดู ความขี้ดื้อของน้องอันดาครับ นี่ครับแทงเลยครับ เฮ้ย อ่า เออ แทงกดไว้ครับ น้องละน้องทองเงินก็ ยอมให้น้องเล่นด้วยครับ ถอยถอย ถอย ถอย เล่นกันแล้วครับ เออ <laughs> ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ เริ่ม เริ่มจะเล่นแล้วครับ น้องจะเอาจริงครับ นี่ครับ ไอชไอช น้องทำครับ อิช แทงเลยครับเออ ขี้ดื้อขี้ดื้อ บักขี้ดื้อ นี่ครับทองเงินครับยอมทุกอย่างครับเพื่อน้องอันดาครับ ให้น้อง แทงให้น้อง เออ ดูครับแทงเลยครับ ดูดูน้องแทงเลยครับยอมทุกอย่างครับ เพื่อน้องอันดานะครับ นี่ครับแทงเลยครับอิช น้องทองเงินก็ไม่โมโหนะครับเพราะว่าน้องทองเงินรักน้องอันดามากครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องพังทองเงินด้วยนะครับช่วยกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับดูทองเงินทำอะไรครับ ดูครับ ดูครับดูทำอะไรครับ ช่วยติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม